ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม NinoKuniCrossWorlds อยู่กับผม ZixmaOne ครับ ตอนนี้ Ni no Kuni ก็ได้อัปเดต patch เข้ามาแล้วนะครับ แล้วจะมีกิจกรรมตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาจะให้ลงตอน หกโมงครึ่งนะครับ ซึ่งลงไปแล้วก็จะได้ของมากมายที่สามารถ support เกี่ยวกับ Emergent ได้ กิจกรรมนั้นจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอแนะนำตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ขอแนะนำร้านเติมเกม PowerPay เติมเงินถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยน่าเชื่อถือนะครับ เปิดมาบริการแล้วกว่า ห้า ปี ที่หน้าแพ็กเกจที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เติมได้ทุกแพ็กเกจลดได้ทุกราคานะครับผมยังไงก็ไปดูได้ในเพจของ PowerPay นะครับผม เอาละครับเพื่อนๆ กิจกรรมตัวนี้ถ้าเราคลิกที่ Event มันจะมีอยู่กิจกรรมหนึ่งที่เขาบอกว่าเข้าร่วมกิจกรรมการรุกรานของปีศาจโบราณหนึ่งครั้งนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จะออกมาตอน หกโมงครึ่งนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ผมได้ทำการบันทึกภาพไว้แล้ว เมื่อถึงเวลา หกโมงครึ่งนะครับ กิจกรรมจะโผล่มาใต้แมปแบบนี้เลยครับ เป็นรูปแกะนะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้คือเวลา หกโมงครึ่งเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ไปยังสถานที่ลุกลามคลิกแบบนี้เข้าไปเลยนะครับผม แล้วตัวเราก็จะทำการวาร์ปเข้าไปในแผนที่แผนที่หนึ่งครับ เสร็จแล้วนี่ครับ เราจะเจอกับกลุ่มแกะนะครับ ให้เราเดินเล่นแถวนี้กันไปก่อนหรือเมาส์คุยกับเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับผม ตรงเนี้ยซ้ายบนน่ะ เขาบอกว่ากำลังเตรียมการเห็นไหมครับ แล้วก็เล่นได้อีก เก้า นาทีนะ จริงๆมันมี cooldown ถอยหลังอยู่ สิบ นาทีถ้วนนะครับผม ก็ตรงเนี้ยนะครับเราก็จะต้องรอไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะ skip ไปถึงตอนที่เล่นกิจกรรมเลยละกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาก็นับถอยหลังใกล้ครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ อันนี้ก็ยืนแช่กันไปนะครับ สิบ นาทีนะครับ จริงๆเข้าที่หลังก็ได้นะนะครับ อาจจะแยกกลุ่มกันนะครับ มันก็มีจำกัดจำนวนคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนั่นแหละนะครับ ก็เนี่ยครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ อันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ทีเนี้ยนะครับ เขาก็จะให้วิ่งออกไปด้านนอกนะ แต่ตัวผมเนี่ยเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกก็เลยงงครับ มาป้วนเปี้ยนอยู่ตรงสะพานนะครับ นึกว่าจะมีแบบแกะตัวไหนที่ อ่า สามารถแบบเตะได้นะ ลูปาก้า ลูลูปาก้านะครับ อ่า มันไม่ใช่แกะ แต่มันคือลูลูปาก้านะฮะ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็จะเดินอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ มันจะเขียนมุมซ้ายบนว่ารอบที่หนึ่งใช่ไหมครับ ก็เราก็จะทำการตีลูปาก้านะครับ ที่ชื่อต่างจากลูปาก้าขี้กลัวนะฮะ ตัวไหนที่ไม่ใช่ชื่อลูปาก้าขี้กลัวมันจะสามารถเตะได้ให้เราเตะแล้วจะมี monster ออกมาให้เราตีเหมือนสักครู่เนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ monster เนี่ยอันนี้เราก็ตี monster ไปเลยนะครับ เมื่อเราตี monster ที่มันแฝงในตัวลูปาก้าที่ไม่ใช่ลูปาก้าขี้กลัวครบแล้วนะครับ มันจะมีลูปาก้าตัวใหญ่ๆครับที่คอยวิ่ง อันนั้นคือบอสของรอบที่หนึ่งนะครับ มันคือบอสของแต่ละรอบนะ อันนี้ผมก็เดินหาลูปาก้าอยู่นะฮะ อันนี้มือใหม่ครับ มือใหม่ อ่า นะครับ เดี๋ยวนั่นนะฮะ มันจะเป็นลูปาก้าตัวใหญ่ที่วิ่งตรงนั้นนะครับ ที่เพื่อนๆเขาวิ่งตามกันนะฮะ เราจะต้องไปเตะเขานะครับ เราจะได้บอสรอบที่หนึ่งออกมานะ บอสนี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก ก็ช่วยๆกันลุมนะฮะ นี่ฮะ เตะ เนี่ยฮะ <laughs> เตะน้องเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ออกมาเลือดก็หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ตีเข้าทีละหนึ่งแล้วนะ ตีไปเรื่อยๆครับ อ่ะ พอตีเสร็จปุ๊บ มันก็บอกว่าเนี่ยจะกำจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะผ่านรอบที่หนึ่ง แล้วก็นับถอยหลัง ห้า วินาทีเป็นรอบที่สองนะครับ อ่า อันนี้คือรอบที่สองแล้ว next round นะครับผม ก็เหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ เราต้องหาตัวลูปาก้าที่ไม่ใช่ลูปาก้าขี้กลัวนะ แล้วก็เตะเขานะฮะ เนี่ย นี่ผมก็เดินงมมั่วไปเลยนะครับ ตอนแรกๆผมก็ไม่รู้ว่าต้องเตะลูปาก้าตัวไหนก็เดินงมมั่วไปเลยนะครับ จริงๆก็เนี่ยถ้าเรามองแบบรายชื่อเราจะเห็นได้ชัดว่ามันจะมีพวกลูปาก้าขี้ขลาดนะครับ แล้วก็มีลูปาก้า ชื่ออื่นๆอีกนะครับ นอกจากขี้ขลาดนะครับ แต่ตัวขี้กลัวเราไม่สามารถเตะได้ ถ้าเรากดเราจะอุ้มเขาเนี่ยครับ พอตีครบทุกตัวที่มันเป็นตัวที่ไม่ใช่ลูปาก้าขี้กลัว มันก็จะเป็นบอสออกมาเป็น เจ้าลูปาก้าน่าสงสัยนะฮะ เขาก็จะวิ่งเร็วมากนะครับ แนะนำว่าพยายามดักนะครับ <laughs> ดักลูปาก้าตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็เนี่ยพยายามดักแล้วแต่เขาก็แบบโอ้โหวิ่ง แหวกไปเลยแล้วผมก็นี่นี่ฮะ ถ้าได้เตะครั้งหนึ่งอะ แต่ผมกดผิดไปกดอุ้มลูปาก้าตัวเล็ก นี่ฮะ ถ้าได้เตะครั้งหนึ่งนี่เด้งไม่หยุดเลยฮะ เรียบร้อยครับ แล้วบอสรอบที่สองก็ออกมาแล้ว ก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมขอตัดไปรอบที่ห้าเลยแล้วกันครับ อ่ะ แล้วแล้วเราก็มาถึงรอบที่ห้านะครับ แล้วก็กำลังจะกำจัดพวก ที่แฝงตัวมาในลูปาก้าใกล้หมดแล้วนะครับ กำลังจะเจอบอสรอบที่ห้าแล้วนะฮะ นี่ฮะ ผมก็ตีไปพร้อมกับเพื่อนนะฮะ เพื่อนเตะเราตี เพื่อนเตะเราตีนะฮะ มีหน่วยตีไม่กี่คนก็ได้ครับ แต่ขอให้มีหน่วยเตะเยอะๆ แล้วลูปาก้าน่าสงสัยมาแล้วครับ ตอนนี้เอาอีกแล้วครับ ผมก็เตะไป อันนี้ผมเตะได้ฮะ จังหวะนี้ผมก็เตะไปรอบสองนะครับ แล้วเพื่อนก็เตะให้นะฮะ แล้วทีนี้ผมก็เตะไม่ได้ก็บอสก็ออกมาแล้ว ผมก็ตีไปแบบนี้เลยครับ อ่า จบนะครับ อันนี้คือรอบที่ห้าแล้วครับ มีการ slow motion สวยๆ เหมือนเราฆ่าบอสรอบสุดท้ายอ่ะนะ แล้วก็อ่ะมีรางวัลนะครับ ก็จะเป็นกล่องหนึ่งกล่อง นะครับผม แล้วก็จะเป็นเหรียญนะครับที่ใช้แลกของกิจกรรมใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องให้ดูกันครับนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเปิดกล่องให้ดูแล้วกันว่าในกล่องอ่ะเราได้อะไรบ้างนะครับ ก็กล่องเนี่ยที่มาปุ๊บผมก็เนี่ยฮะคลิกดูปุ๊บเราได้ทั้งหมดเกี่ยวกับในกล่องนี้เลยนะ นะครับ เมื่อเราใช้งานเขาปุ๊บนะครับ มันไม่ได้เป็นการสุ่มนะครับ แต่มันจะเป็นการได้ทั้งหมดนะครับ เยลลี่สามสีนะครับ ไข่หนึ่งแล้วก็ถั่ว support ทุกธาตุเลยนะครับผม อ่ะตรงนี้นะครับสามดาวนะครับ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะได้เหรียญในการเอาไปแลกของกิจกรรมด้วยนะครับ เหรียญพวก อ่า ตรงเนี้ยครับที่เอาแลกของกิจกรรมครับ เนี่ยกดแลกเหรียญตราใช่ไหม ก็ไปดูที่โทเค็นเนี่ยครับ ตรงเนี้ยครับ สี่สิบ เนาะตะกี้ ประมาณนี้ครับ เอาแล้วสุดท้ายนี้ผมว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจกับคลิปคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆนะ ก็กดติดตามกันด้วย กดไลค์ด้วยก็จะอัปเดตทุกอย่างที่เกี่ยวกับ NinoKuni นะครับ ว่าเป็น trick หรืออะไรต่างๆนะครับ ยังไงก็ฝากช่องของ ZixmaOne ไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเอามา live stream เฉพาะ Facebook นะ Youtube จะลงแค่คลิปนะครับ ยังไงก็รบกวนด้วยนะครับ เอ็นดูหน่อยนะครับ สวัสดีครับ